วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปที่ ฟอร์ด เอกสหกรุ๊ปนะครับผมสาขานครราชสีมา
You a stain. I'ma fuck up on your face. All I do is ill shit. I don't wanna feel this, but you niggas cross the line. This goddamn time. You a sour like a lime. What I'm
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนไปขี่มอเตอร์ไซค์แต่อย่างใดนะผมวันนี้ผมจะพาเจ้า Ford Mustang นะครับผมไปพบรุ่นน้องอ่ารุ่นน้องยังไง Ford Mustang นะครับผมถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปที่ Ford เอกสหกรุ๊ปนะครับผมที่สาขานครราชสีมา ซึ่งวันนี้เขามีกิจกรรมนะครับผมให้ทดสอบนะครับผม test drive เจ้า Ford ตัวใหม่นี่ก็คือ Ford Everest ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมในงานจะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็สายละเดี๋ยวไม่ทันการไปกัน
Why you mad? Why you mad? Get glass. Stop hating on my swag. Stop hating on my shit. You whiny like a bitch. You talk about his hits, but you can't wash your face. You a lame, you a stain. I'ma fuck up on your face. All I do is ill shit. I don't wanna feel this, but you niggas cross the line. This goddamn time. You a sour like a lime. What I'm sipping on some wine with some exotic bitches. I'ma fly on these riches, cause a nigga need a stack, cause a nigga need some pack, cause a nigga need some clothes. I don't need no.
ถึงแล้วถึงแล้ว ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีผมเคยมาออกรถที่นี่นะครับผมเป็นรถ Ford กระบะตัว เอ็กซ์ แอล นะครับผมที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วที่ผมซื้อให้พ่อนะครับผมใหญ่มากเลยเนาะมาดูปุ๊บมันมีแบบว่าแบบยิ่งเมื่อกี้เห็น Raptor ผ่านโอ้โหแต่วันนี้เราจะไม่ได้ test Raptor นะเราจะมา test ตรงคันนี้เลยข้างในงานก็จะมีบูธนะครับผมแล้วก็ต้อนรับลูกค้าเพราะว่า งานหลักๆที่นี่วันนี้เลยก็คือเป็น test ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ตอนนี้ก็เรามาเช้าเพราะว่าเราจะได้รีบ test ก่อนนะครับผมก่อนที่คนอื่นจะมาแย่ง test นะครับผมนี่โฉมหน้าของเขามาดูมาดูข้างหน้าเลยข้างหน้านี้คือบอกบอกเลยว่ามันใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นนะครับผมเอเวอเรสต์ตัวไทเทเนียมตัวท็อปนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวท็อปนั่นแหละเราจะได้ test ตัวนี้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานข้างในก่อนว่าจะต้องมีรายละเอียดยังไงเวลามา test ใช้บัตรประชาชนใบขับขี่อะไรยังไงไปดูกันขณะที่เราเดินเดี๋ยวดูรถกระบะไปด้วยนะครับผมดูดันครับผมสีน้ำเงินสวยดีเนาะ ตัวนี้ตัวเทอร์โบด้วยตัวนี้จะเป็นสีขาวสีขาวก็มานี้เลยมีแต่รถใหม่เลยนะครับผมวันนี้รถใหม่ลงเยอะมาก โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับผมไป
สวัสดีค่ะ พี่เลค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ผมอยากจะมา test เห็นบอกว่าที่ศูนย์เขามีวันนี้ให้ลูกค้าร่วม test ทดลองขับ
ทดลองขับใช่แล้วค่ะ
ตัวเอเวอเรสต์ตัวใหม่เลย
ใช่แล้วค่ะ เป็นตัว Next Gen Everest นะคะ ตัวนี้ของเรานะคะ ที่มีให้ทดลองลูกค้าทดลองขับก็คือขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่าอันดับแรกเลย พี่เลต้องลงทะเบียนให้เราแบบก่อนนะคะ
ได้เลยอ่าเดี๋ยวผมลงทะเบียนแป๊บนึงกรอกเอกสาร
ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เลลงทะเบียนพี่เลก็จะได้ในส่วนของกระเป๋าผ้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่เลค่ะ
ครับ ได้เป็นกระเป๋าผ้า
แล้วก็กล่องอเนกประสงค์ค่ะ
กล่องอเนกประสงค์รับเลย
ใช่แล้วรับเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้น้องแบบต้องแนะนำให้พี่เลทดลองขับก่อนให้น้องแบบนะคะ
ต้องทดลองขับก่อน อ๋อต้องขับก่อนถึงจะได้นะครับผมอ่างั้นเดี๋ยวผมขอฝากไว้ก่อนเดี๋ยวผม
ใช่แล้วค่ะ ได้ค่ะพี่เลค่ะ
วันนี้เดี๋ยวผมขอไป test ก่อนแล้วกันนะครับผม
ได้ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเอเวอเรสต์ใหม่เนี่ยตัว gen ใหม่เนี่ยครับผมเป็นปียี่สิบสองหรือยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ ยี่สิบสองค่ะ
เรียกว่ายี่สิบสองนะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเครถอยู่ฝั่งไหนเนาะยังไม่เห็นเลย
รถ น้องแบมเตรียมพร้อมในในในส่วนของตัวรถนะคะ น้องแบมเตรียมให้พี่เลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพี่วุฒินะคะ
อ่า
เป็นที่ปรึกษาการขายของที่นี่นะคะจะพาพี่เลทดลองขับ
ครับ ครับผม แต่ไหนๆมางานแล้วเดี๋ยวขอเดินชมงานก่อน
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่เลค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ถ้าพี่เลเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีอ่ามีกาแฟนะคะ ให้ลูกค้าได้ได้ดื่มด้วยนะคะ
อืม ใครมาก็เชิญกินกาแฟได้เลยนะครับผมทานกาแฟได้เลย
ฟรีค่ะฟรี
กาแฟนี้บอกเลยว่าดริปจากมือสดๆเลยพี่ขอผมขอแบบหวานน้อยแก้วหนึ่งครับพี่เย็นนะครับนี่
โคเวีย โอเคค่ะ
คอกาแฟรู้กัน
แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
ครับผม
กินมากเดี๋ยวเป็นร้อนในค่ะพี่เล
เดี๋ยวจะบอกว่าจะมาไม่ถึง
มีขนมหวานด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะอันนี้ทานทานได้นะคะ
ได้ได้ได้ครับ
ถ้าเผื่อใครหิวหิวมาก็มีให้ค่ะ
โอ้คือแบบไม่ต้องทานอาหารมาเลยถ้าจะมามา
ใช่ค่ะ
test มาทานที่นี่ก่อน test ก็ได้หรือว่าหลัง
ใช่แล้วค่ะ
test ก็ได้นะครับ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะอ่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญของงานเลยค่ะ ไม่มีขาดเลยค่ะ ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นชีวิตต้องเพิ่มความหวานได้แล้วเหรอครับขอบคุณครับ
<laughs> หวานน้อยหวานน้อย
เหมือนเตรียมไว้เลย
สุดยอดไหมคะพี่เล
โอเค ด้านหน้าคือ
ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อเวลาที่ลูกค้าเราจองนะคะ
ครับ
ก็จะมีการส่งมอบของชำร่วยก็คือร่มนั่นเองค่ะแล้วก็จะถ่ายรูปส่งมอบตรงนี้ด้วย
ครับ อ๋อส่งมอบตรงนี้เลย
ถ้าวันนี้พี่เลจองก็จะได้ร่มกลับบ้านด้วยนะคะเข้ากับบรรยากาศฝนตกพรมๆ
เฮ้ย อยากได้ร่มจังเลย
<laughs>
โอเคครับเห็นด้านซ้ายนี้
เป็นตัว Next Gen Ranger ค่ะ
ครับผมเราดูยังไงครับผมว่าเป็นเป็นตัวใหม่โฉมเก่าโฉมใหม่นี่คือ
รุ่นนี้ อ่า อันนี้ดูไม่ยากเลยค่ะหน้าตาของตัวรถนะคะ
อือฮึ ครับ
ที่เปลี่ยนไปค่ะพี่เลค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ
ตัว C ก็คือตัวนี้นะครับผม C นี
ใช่ค่ะไฟหน้าตัว C นะคะ
่
ตัวนี้
อ่าจะเป็นอย่างนี้เลย
ด้านหน้าจะออกสไตล์อเมริกันเลยค่ะตัวนี้นะคะ
อือหือแต่มันดูใหญ่กว่าเดิมมาก
ใช่แล้วค่ะ มิติของตัวรถทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างใหญ่ขึ้นค่ะ
มิติดูใหญ่มากๆมันเหมาะกับคนที่แบบว่าแมนๆอย่างเราจริงๆเลยนะทุกคนนะ จริงไหม
ตัวนี้นะคะของเรา
ผู้ชายต้องขับแบบนี้วัยรุ่นก็ขับแบบนี้กันแล้วทุกวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
บอกเลยว่ามันดูกำยำมันดูเท่ดีนะครับผมตัวนี้ก็คือตัว Ranger ตัว Wildtrak นั่นเอง
ใช่ค่ะ Wildtrak นั่นเองค่ะ
อื มก็สำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้มีกี่สีครับ
ตัว Wildtrak มีทั้งหมดมีสีเหลือง สีส้ม
อันนี้เรียกว่า
เหลืองค่ะ
เหลืองเหรอครับเนี่ย
เหลืองทอง
เหลืองทองอ่ะเหลืองทอง
แต่ถ้าส้มก็จะเป็นในเฉดของสีตัวนู้นค่ะแต่ว่าเราจอดครบจอดไม่ครบค่ะพี่เลเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะคะ
ครับผม อ่า ครับผมแต่วันนี้ตามคอนเซปต์ของผมคือผมจะมา
จ้ะ
test เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ครับผมเอเวอเรสต์เลย
เอเวอเรสต์ โอเค
ผมอยากเห็นละ
ได้เลยค่ะ จะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไป ครับ วันนี้ผมเต็มที่เลยนะ
กันแล้ว ค่ะ
อ่า
เหยียบได้ ทดลองได้สมรรถนะช่วงล่าง พี่เลอยากได้ตรงไหนพี่เลลุยไปเลยค่ะ
ถูกใจผมมากเลยพูดคำนี้
<laughs> เดี๋ยวเชิญกันเลยค่ะ
เดี๋ยว แต่ต้องกลับมาสภาพเดิม
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไป test กันนะครับผมพี่ๆเขารอเรียบร้อยแล้วไป สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
เขาบอกว่าพี่จะเป็นคนพาผมไป test วันนี้เลย
ใช่ใช่วันนี้เดี๋ยวผมพาไป test
นี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับชื่อวุฒิเนาะ
พี่วุฒินะครับผมผมเลซ่านะพี่
อ่าชื่อวุฒิเรียก อ่าเลซ่าครับยินดีครับผม
อ่าวันนี้ ซ่าแน่นอนนะพี่วันนี้
อ่า
ตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้เดี๋ยวพี่ผมขอข้อมูลนิดนึงก่อน
ครับ ได้อ่าสำหรับตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์อ่าฮะ Titanium Plus
ตัวนี้คือเรียกว่าตัวท็อปเลยเดี๋ยวพี่
เป็นตัวท็อปขับสองครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นขับสองนะครับผมตัวท็อป
ขับสอง ตัวท็อปขับสองอ่า
หรือเรียกว่าไทเท
Titanium Plus
Titanium Plus นะครับผม
ใช่ใช่ครับผม
อืมแล้วมันมีข้อแตกต่างยังไงพี่อย่างวิธีการดูเลย
อ่าเป็นรุ่น Trend
มีรุ่น Trend รุ่นแรกเลย standard อ่า
มีใช่แล้วก็เป็นรุ่นสปอร์ต
สปอร์ตนี่คือตัวกลาง
ใช่ครับ
ครับแล้วก็เป็นตัว
แล้วก็เป็นตัว Titanium Plus ตัวขับสอง
ก็คือตัวนี้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยทุกคนเราวันนี้เราได้ test ตัวท็อปก่อนเลย
อ่าแล้วก็จะเป็นท็อปขับสี่ไปเลย ใช่ครับแตกต่างกับตัวขับสองยังไงตัวขับสี่หนึ่งด้านหน้าคือไฟ
อ๋อ ครับ มันยังไงพี่
ตัวนี้เป็นแค่ไฟ แอล อี ดี
ไฟ แอล อี ดี เอกลักษณ์ของเขาเป็นตัว C อยู่แล้วแหละใช่ครับผม
เป็นตัว C อยู่แล้วใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัวขับสี่จะเป็นไฟ
แอลอีดี ครับ
Matrix แอล อี ดี
มันยังไงครับพี่เดี๋ยวขอทราบตรงนี้หน่อย
ก็คือไฟแมท อ่าไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็นระบบไฟที่ตัดแสงอัตโนมัติแล้วก็อ่าปรับแสงเวลารถรถวิ่งสวนมามันจะตัดแสงเอง drop เอง
เฮ้ย อ๋อไม่ให้คนที่แบบขับสวนเราแสบตาหรืออะไรเฮ้ย
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นระบบขับสี่ก็คือ
ครับ
Shift on the fly สามารถปรับทั้ง four low ได้
อ๋อ ก็เราเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
อ๋อว่าจะขับสองขับสี่แล้วแต่
ครับ ใช่
สภาพถนน
ถูกต้องครับผมอ่า
โอ้ แล้วตัวนี้เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง สองพันเทอร์โบ
สองพัน เทอร์โบอยู่แล้วนะครับพี่อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไป
ใช่ครับ
test drive กันก่อนเนาะพี่
ได้ครับ
ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ปลายทาง
โอเค ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเชิญเลยครับ
อ่ะไป ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่รีโมรีโมรีโม
ครับ เดี๋ยวเชิญ ที่รถเลยครับ
อ่า feeling ครั้งแรกที่ขึ้นนะครับพี่รู้สึกนุ่มนะ
ครับ
เบาะนุ่มดีแล้วก็
ลูก
รู้สึกว่ามันเทคโนโลยีมันล้ำเกินไปไหมพี่
อ่าครับ
มันไม่เหมือนรถที่เราเคยขี่ทั่วไปใช่ไหม
ไม่เหมือนตัวเก่าเนาะ ใช่ไหม
ยิ่งตรงคอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะมีการอันนี้บอกไฟได้ด้วย
ครับ ใช่ครับอันนี้พัดเป็นระบบแจ้งอ่าแอร์แบ็กครับ
แอร์แบ็กว่าทำงานหรือเปล่าอันนี้ on ไม่
ใช่ครับใช่ผม
on อ๋อเหมือนแบบ
ถูกต้อง
มีเด็กอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยพี่
ถูกต้องครับผม
ผมพยายามมองหาที่ปิดและที่เปิดประตูไม่เจอ
ครับ
ด้วยความที่ดีไซน์ตัวใหม่นะครับผมมันก็จะเป็นที่จับที่อยู่ตรง
อ่าจะถนัดเลย
เขาเรียกว่าที่เปิดปิดอะเนาะพี่
ครับผมใช่
เออมันก็ดูเก๋ไก๋เนาะพี่เนาะดูเทคโนโลยีไปอีกแบบไม่เกะกะนะครับ
ครับผม
ออกแบบได้ดีมาก พอจะไปก็หาเบรกมือไม่เจอ เป็นเบรกมือไฟฟ้า
เป็นออโต้โฮ
ออโต้โฮ
ใช่ครับ
หรือยังไงครับพี่
เพราะว่ามันจะเป็นออโต้โฮคือจะล็อกอัตโนมัติ
ครับ
เมื่อเราจะใช้งานเราก็แค่แตะคันเร่ง
ครับ ครับผม
รถก็สามารถเลื่อนเคลื่อนไปได้เลย
อ๋อ โอ้โห กล้องดูกล้องกล้องคือ
กล้องอาวิวรอบคันชัดมาก
มุมบนให้เห็นด้วย
ถูกต้องครับ
เขาติดยังไงครับพี่ <laughs> ทำไมเขาเห็นเขาลิงก์กับ จี พี เอส หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โหดูเห็น
ลิงก์กับเรดาร์
เห็นข้างบนเลยนะครับว่าข้างหลังข้างหน้านี้ห่างกันเท่าไหร่ นี่ก็ช่วยช่วยช่วยเราได้เยอะมาก
ใช่ครับ
พวงมาลัยเบามาก
เบาครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีความเบาแล้วก็ให้ความแม่นยำอัตราเร่งยิ่งสูงก็พวงมาลัยก็ยิ่งตึงเหมือนคุณขับมาแตงอะไร
ครับ ครับพี่แล้วผมสสอบถามหน่อยพี่ว่าตัวเทรนซึ่งเป็นตัว
ครับ
standard เลยนี้มีข้อแตกต่างกับสปอร์ตอย่างไร
ครับ
เอากับสปอร์ตก่อนนะ
สปอร์ตเนาะ
ครับพี่เราจะคุยไปขับไปนะครับผม
ก็คือหนึ่งก็จะ ได้ครับผมก็ถ้าตัวเทรนตัวเริ่มเนาะก็จะแตกต่างที่สปอร์ตที่หนึ่ง
ครับ
ลักษณะล้อล้อแม็กที่จะโดดเด่นของตัวสปอร์ตก็คือเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบสีดำ
ครับ
อ่า
อืมก็เพิ่มขึ้นมาสอง
สปอร์ตเนี่ยจะเป็น
สิบแปดเป็นยี่สิบโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ตัวสปอร์ตเนี่ยจะ ความสปอร์ตคือตัดดำ
ครับ
ครับถึงจะรถจะเป็นสีน้ำเงินสีขาวสีอะไรช่างจะมีคิ้วสีดำมาตัดมีล้อสีดำมาตัดแก้มด้านข้างสีดำตัด
เพื่อความสปอร์ตสมชื่อของเขานะครับพี่
ใช่ครับ ที่อ่ากระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำอ่า
อ๋อ แล้วตัวเทรนนี้มีกี่สีด้วยกันครับพี่สีของรถ
ตัวเทรนก็จะมีสีสีปกติครับก็ขาวดำบอล
ครับ
นะครับอยู่เนาะ
ครับ คือเราสามารถดูได้เลยไหมพี่แยกได้เลยไหมว่าสมมติว่าเอ้ยดูออกเลยเนี่ยตัวเทรนสีเอกลักษณ์ สีเนี่ยสีสปอร์ตแล้วก็สีนี้คือสีไทเทเทเนียมพลัสอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเปรียบกับสปอร์ตเนาะก็จะแยกแยกได้ออกเลยครับเพราะว่า
ครับ
ตัวสปอร์ตน่าจะอ่าเด่นคือด้านหน้า
ครับ
กระจังหน้าเนาะแล้วก็จะเป็นล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีดำจะไม่เหมือนของไทเทเนียมถ้าของไทเทเนียม
อ๋อ
จะเป็นสีแบบอ่ามีโครเมียมตัดนิดนึงใช่
โครเมียมตัดเยอะขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ มาพูดถึงเรื่องตัวที่เรา test อยู่นี้ก็คือเป็นตัว Titanium Plus นะครับผม
ใช่ครับใช่
มันแตกต่างยังไงกับสปอร์ตครับผม เอาว่าแตกต่างจากตัวกลางที่ตัวกลางไม่ไม่ให้
อ่าก็คือหนึ่งถ้าเป็นตัวไทเทเนียมพัทเบาะตอนที่สามจะปรับไฟฟ้า
อ่า ครับ
ถ้าเป็นตัวสปอร์ตคือ manual ปรับใช้มือพับเอา
อืม
อ่าสองล้อแม็ก
ครับ
ล้อแม็กก็จะแตกต่างนะถ้าเป็นตัวเนี้ยไทเทเนียมพัทก็จะเป็นออกเป็นโครเมียมตัดนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตก็อย่างที่ผมบอกเป็นสีดำ
ครับ
อ่า
feeling ที่ผมขับผมรู้สึกว่าเออมันก็พูดถึงโช้คนะพี่
ครับ
มันรู้สึกแบบเหมือนขับรถกระบะแต่เปลี่ยนช่วงล่างใหม่
ครับ
เออเปลี่ยนช่วงล่างที่มันมันสปอร์ตขึ้น
อืม ครับ
มันจะจะพูดยังไงอ่ะอธิบายไม่ถูกมันเหมือนขับรถสปอร์ต
ช่วงล่างก็เขาจะโยกไปเงี้ยแต่ตัวรถก็ยังยังนิ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นิ่งพอสมควรนะครับ
เอาว่าหลุมเราหย่อนได้สบายเลยนะไม่จำเป็นต้องกดเบรกเยอะมากเลย
ครับ ใช่
เออมันรู้สึกว่ามันมันซับแรงได้ดีมาก
ครับ
มันแตกแตกต่างไม่แข็งเหมือนรถกระบะ
ใช่ครับ
ผมไม่เคยขับพี่ <laughs> รถแบบนี้ไม่เคยขับจริงๆบอกเลยว่าเออขับดีมากขับไกลๆนี่ผมบอกเลยไม่มีเมื่อยเท่าไหร่
ครับ
เนาะไอ้เราจะไปไหนครับพี่เนี่ยหรือว่าผมไปไหนพี่ก็ไปด้วย
อ่ะตามตามใจคุณเลเลยคุณคุณเลจะพาผมไปไหนผมเป็นคนนั่งเนี่ย
<laughs> ตามใจเลย
<laughs> ผมไปด้วย
ผมมีธุระอยู่แถวๆกรุงเทพพอดีเลยพี่
เอาละครับเดี๋ยวผมลงป้ายหน้าก็ได้ฮะ
ใช่งั้น <laughs> หนึบครับผมตอนนี้ผมกำลังเข้าโค้งเร็วมากเลยส่วนเรื่องการดีไซน์เอ่อหน้าเรือนไมล์ก็ดูแบบ full digital เลยนะพี่
<laughs> ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเลขบอกเลยว่าความเร็วเท่าไหร่รอบเท่าไหร่รอบ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งพันเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วเรื่องการ connect มือถือการควบคุมระบบ จี พี เอส แบบนี้แหละครับพี่
การเชื่อมต่อจะเข้ากับโทรศัพท์มือถือเราสามารถสั่งสตาร์ทรถ
อืม ครับ
สามารถสั่งปลดล็อกรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย
ครับผม
เราก็สามารถเช็คระยะของน้ำมัน
ครับ
ระยะตัวรถทุกอย่าง
ครับ
ได้ทั้งหมดเลยผ่านมือถือ
โอ้โห เทคโนโลยีขนาดนี้แล้วทุกวันนี้
ใช่ครับเราสามารถเช็คได้เลยว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหน
แบบนี้เรื่องความปลอดภัยนี้
ถูกต้องครับ
หายห่วงแน่นอนเลยพี่
ครับ
อันที่เห็นผมขับคล่องๆนี่ก็คือส่วนตัวผมเองแล้วผมก็ใช้เป็นตัวกระบะนะจะเป็น Ford นะครับผมเป็นตัว
ครับ ครับ
Open Cab แต่ถ้าเป็นรถสปอร์ตผมก็จะใช้เป็น Mustang ก็คุ้นชินกันอยู่ในครอบครัวของอ่า
ครับ
Ford อยู่แล้วนะครับผมก็เลยขับรู้สึกชิวๆหน่อยนะครับเป็นคนอื่นก็น่าจะขับง่ายๆอย่างนี้แล้วเพราะรถมันขับง่าย
อ๋อครับผม ครับ
โดยเฉพาะวิธีการเร่งนะมันไม่กระชากเกินไปแล้วเวลาเบรกมันไม่มันไม่เงี้ยเอาว่าคนหัดขับรถใหม่ๆก็ไม่มีอาการที่แบบว่าผู้โดยสารนั่งมาด้วยแล้วจะเมา
อ่า ครับ
ผมรู้สึกว่าผมแตะเบรกไปหนักพอสมควรแต่รู้สึกว่าการเบรกมันค่อยๆเบรก
ครับ อ่าอัตรากินน้ำมันนะครับ
อัตราอ่ะอัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิง
ก็ค่าเฉลี่ยก็อยู่สิบสาม
สิบสามกิโลลิตรอื
สิบสามกิโลลิตรใช่ครับ
มขับง่ายครับผมขับง่ายขับไม่ต่างจากรถอีโคทั่วไปเลย
ครับใช่
รถระดับอีโคขับง่ายๆผู้หญิงก็ขับได้นะผมว่า
ครับ
จริงๆ นะผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ Airplane Park เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีเสียงมากวนใจแล้วละผมก็อธิบายรายละเอียดนะครับผมว่ามีการเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่มากในตัวโฉมใหม่นะครับผมในรุ่น Titanium Plus นั่นเอง
ใช่ครับได้
อ่ะเรามาดูทั้งคันกันเลยดีกว่ามาดูพร้อมๆกันครับพี่ข้างนอกแล้วกันเราเน้นข้างนอกกันก่อนแล้วค่อยไปดูข้างในกัน
ครับ ครับ ถ้าสำหรับตัวนี้นะฮะที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีกล้อง
ใช่พี่ ครับ
กล้องอาราวิวรอบคันนะครับ
อ๋อกล้องคือด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้
ด้านหน้าด้วยใช่ครับ
โอ้
นะฮะด้านหน้าแล้วก็กระจกมองข้าง
ครับ กระจกมองข้างเวลา
ใช่ครับแล้วก็กล้องหลัง
เมื่อกี้ที่ผมขี่มามีคนแซงขวา แล้วตรงกระจกจะเตือนเป็นไฟส้มให้เรารู้ว่าเฮ้ยคนกำลังจะแซงมา
เตือน ใช่ ใช่ครับตัวนั้นจะเป็นเขาเรียกว่า
อันนี้ปลอดภัยมาก
blind spot
อ๋อ
คือเตือนเตือนจุดอับสายตา
คือตัวนี้จะให้เฉพาะสปอร์ตขึ้นมาไหมครับผมอย่างตัวเทรนมีไหม
อ่าจะให้ตั้งแต่ตัวที่เป็นตัวไทเทเนียมเลยตัวท็อป
อ๋อตัวท็อปเท่านั้น
ใช่ครับ
อู้แต่มันระบบปลอดภัยมันเยอะมาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตอนเขาขี่มาครับแล้วแบบถนนไม่ไม่เสมอ
อ่า
อ่าพวงมาลัยมันก็จะดึงดึงดึงให้เราให้เราอยู่ในเลนของเรา
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้คือแบบ
เป็นระบบดึงกลับ
ช่วยคนที่แบบหลับในได้ดีมากๆผมว่าแบบนี้เขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันมันดึงไม่ได้ไง
ถูกต้องครับ ใช่ อ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเนาะ
ครับผม
ถ้าสำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยก็คือล้อแม็กลายใหม่ให้มากับพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์
กู๊ดเยียเลย
ใช่ครับผม
ถือว่าหนึบเลยยางตัวนี้นะครับพี่ก็เป็นยางคู่บุญกับฟอร์ดมา
ใช่ครับ ก็เป็นยางที่กู๊ดเยียร์นี่จะทำยางให้สำหรับเครื่องบิน
ครับ
แล้วก็คือเขามาทำทำให้ฟอร์ดด้วย
ตอนที่เรานั่งมาผมสังเกตเห็นข้างบนมันสว่างมากเลย
ครับ
<laughs> ด้วยความที่มันมีซันรูฟนะครับทุกคนคนที่ไม่เคยขี่ซันรูฟก็จะตื่นเต้นนิดนึงผมตื่นเต้นแหละคนหนึ่งนะครับผมซันรูฟมันสามารถเปิดได้
ครับ เปิดม่านได้สุดแต่ว่ากระจกจะเปิดได้แค่ครึ่งเดียว
อ๋อเดี๋ยวเรา
แต่กระจกจะมีความกว้างความยาวเท่ากับม่านเลย
มาด้านหลังนะครับผมโซนด้านหลังต้องบอกเลยว่าการดีไซน์ของไฟของเขายังเน้นเป็นตัว C อยู่เลย
ใช่ครับ เป็นไฟ แอล อี ดี
อ่าคล้ายๆตัว C เหมือนกันนะข้างหน้าเป็น
ให้ไฟแอล อีดีมาแล้วฮะ
แอล อี ดี ที่แบบว่า
เต็มระบบเลย
สวยนะมันเป็น การดีไซน์ที่ออกแบบมาหรูมากแล้วมีกล้องหลังด้วย
ใช่ครับ มีกล้องหลังด้วย
นี่กล้องถอยกล้องอะไรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้สามารถลากจูงได้ใช่ไหมพี่
ลากจูงได้ครับ
ผมเห็นมีเอ่อในในฟังก์ชันของเอ่อส่วนเรือนไมล์หน้าปัดมันมีเขียนบอกว่าโหมดลากจูงก็จะอยู่ทางด้านล่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ครับผม
วิธีเปิดประตูหลัง
วิธีเปิดประตูหลังจะเปิดได้สี่อย่าง
ใช่ สี่ระบบด้วยกันอ่าครับ
สี่วิธี นะครับหนึ่งเปิดจากที่นั่งคนขับที่หน้าคอนโซลนะครับ
ลิ อ๋อสั่งได้เลยปุ๊บเวลาลูกเราวิ่งมาข้างหลังเปิดรอเลย
สอง เปิดได้เลยใช่ครับสองเปิดที่กุญแจกดสองครั้ง
ครับ นี่ หนึ่งสอง หุย โอ้โหหรูอ่าวิธีที่สาม
อ่า วิธีอ่าวิธีที่สามคือสามารถใช้เท้าเตะได้เตะเปิด
มันจะไม่สีถลอกหรอพี่
<laughs> จะมีเซ็นเซอร์ครับเราเตะแบบนี้
อ่า เฮ้ยถ้าเราเดินมาปุ๊บเราเตะได้เลย
ได้เลยสมมุติว่า
ไหนพี่ลองเตะดู
เรายกของมาเนี่ย
ครับ
เราเตะ
หุยตรงนี้เท่านั้นหรือเปล่าพี่เซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้
ถ้าเราเตะตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อผมเห็นเขาเล่นกันใน TikTok เยอะมากเลยเดี๋ยวขอเตะนิดนึงขอเล่นนิดนึง ไม่เคยเล่นอ่ะพับ พับอ๋อ วิธีที่สี่
วิธีที่สี่ก็คือกดที่ตัวอ่าใต้ฝาท้ายเลยฮะ
อ๋อ คล้ายๆมัสแตง
ครับ
มัสแตงก็กดประมาณแถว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 ใต้กล้องตรงนี้กดตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
วิธีกดลงก็คือกดตรงนี้ไม่ได้ดึงแบบผมถ้าดึงแบบผมไม่เคยขี่แน่นอน
ใช่ครับ ก็คือวิธีปิดก็ปิดตรงนี้ได้แต่
ใช่อ๋อ แต่ถ้าดึงดึง
ตัวนี้สามารถตั้งตั้งความสูงสูงต่ำได้นะครับสมมุติว่าคนตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็ก
ครับ อ๋อ ครับ
อยากให้แค่ประตูอยู่แค่เนี้ย
ครับ
ถ้าสูงไปก็จะยื้อนะฮะ
อ๋อ
เราสามารถกดเซตได้
อ๋อ
กดเซตค้างไหมครับ
ครับคือแบบว่าเราดึงมาตรงที่ว่าเราจะเซ็ตแล้วกดแช่ไว้มันก็จะจดจำ
ถูกต้อง ครับ เมื่อใช่มันจะจดจำเมื่อเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ
อือหือ
เบาะตอนที่สามก็สามารถ
อืม
ปรับเก็บไฟฟ้าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
ปรับพับเก็บไฟฟ้าได้
เขาปรับตรงนี้ได้
ได้ครับ
กดตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
จะมีในเฉพาะ
เฉพาะตัวอ่าตัวท็อปขับสองและขับสี่สังเกตว่ากระจก
ตัวท็อป ครับ
ทำไมมีสองชิ้น
ใช่พี่มันสว่างมากเลยที่ว่าแดดออกนี่คือแบบโอ้โห
อ่า ครับ
เหมือนเราอยู่กลางแดดเลย
กระจกมีสอง กระจกมีสองชั้นสองชิ้นนะครับสรุปจะเปิดได้แค่ครึ่งเดียว
ครับ อ๋อ
กระจกจะเปิดได้แค่ครึ่งเดียวแต่ม่านจะเปิดได้สุดครับเราสามารถดูวิวได้ผ้าม่านเนี่ย
อืม
ม่านตัวนี้ก็ปิด
อ๋อ ครับ
ปิดได้สุดเปิดได้สุดแต่กระจกจะเปิดได้แค่ครึ่งเดียว
อือหือ อ๋อเอ้พี่ข้างหลังนี่คือมีที่ปรับแอร์ให้ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือความเร็ว
ความแรง
พัดลมเออความแรง
ความแรงของแอร์นะครับแต่อุณหภูมิจะปรับผ่านด้านหน้า
ครับ ตรงนี้แหละพี่ตรงนี้คือปลั๊ก
ปลั๊กไฟอ่าสองร้อยสามสิบโวลต์
โอ้โหปลั๊กบ้านเลย
นะครับ ใช่ครับ
สามารถเอาเสียบตรงนี้ก็ได้เพิ่มได้เลยนะครับ
ใช่ครับสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรได้หมดเลย
อืม นี่นะถึงบอกว่ารถครอบครัวครอบครัวจริงๆทำได้ทุกอย่างเลย อ่าตอนนี้เราก็ได้รู้รายละเอียดเรื่องการดีไซน์ของรถทั้งภายนอกภายในแล้ววันนี้ไม่รู้ไม่ได้ราคาครับพี่แต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวเทรนตัวสปอร์ตแล้วก็ตัวไทเทเนียมพลัสนะครับผมอ่า
ครับ ครับ
ก็ในส่วนของราคารถนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของอ่ารุ่นเทนะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นตัวกลางของเรานะคะ
อ่า
ราคาอยู่ที่
ใช่
หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน นะคะแล้วก็ในส่วนของอ่ารุ่นท็อปนะคะ
ครับ
ขับสองของเรานะคะ
ที่เรามาโชว์วันนี้
ที่เรามาโชว์วันนี้นะคะตัวนี้เลยนะคะรุ่นนี้เลยใช่ใช่ค่ะ
อ่าตัวนี้เลยเป็นตัวไทเทเนียมพลัสนั่นเอง
ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน นะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นท็อปของเรานะคะ
ครับ
ก็คือขับสี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน นั่นเองค่ะ
ครับ
ครับผมแต่พี่สำหรับคนที่ดูคลิปแล้วมาไม่ทันยังไงไม่ทันวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็สามารถเข้ามา test ได้ได้ที่ศูนย์
ใช่ค่ะ
ทุกวันเลย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมมีรถให้ test ไม่ว่าจะเป็นรถทั้งกระบะด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นทั้งเอเวอเรสต์ด้วย
ครับ แล้วก็สี่ประตูก็มี
เนาะพี่เนาะ
อ่า Wildtrak
ครับผม พูดถึงเรื่องศูนย์บริการโคราชเราเยอะมากสำหรับ Ford
ครับ
ของเราก็จะอยู่ที่
ฟอร์ดราชสีมา
ฟอร์ดราชสีมา
เลยเซฟวันมาห้าร้อยเมตร
ใช่ก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับผมมีรถให้ดูให้ชมกันแบบทุกรุ่นเลยไม่มีขาดแม้แต่รุ่นเดียวเลยก็
ครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนมามาที่นี่เลยแล้วกันนะพี่เนาะจะได้จบจบทีเดียว
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นโปรโมชั่นนะครับก็ที่นี่เออย่างรถที่อยู่ข้างหลังเรานี่โปรโมชั่นยังไงบ้างพี่ของแถมอะไรมีมีเยอะไหมแคมเปญอ่า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของแคมเปญของ เอเวอเรสต์ ของเรานะคะ ตอนนี้มี
ครับ
อ่า มีแคมเปญพิเศษนะคะ ก็คือเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีนะคะ
อืม
ในส่วนของรุ่น เอเวอเรสต์ ค่ะ
ดอกเบี้ยสวยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เยอะมากนะครับผม
อยากให้ลูกค้านะคะ ได้เข้าเยี่ยมชมโชว์รูมหรือมาดูแคมเปญของเราที่โชว์รูมที่ราชสีมาได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีที่ปรึกษาการขายนะคะ อ่า ให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำเรื่องโปรโมชั่นและของแถมค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทาง ฟอร์ด เอกสหกรุ๊ปนะครับผมนครราชสีมาและก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยที่วันนี้ให้ผมมา test มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการขับขี่รถนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าแล้วผมจะพาไปที่ไหนไป test รถอะไรก็ติดตามชมไปด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับผม เอเวอเรสต์นะครับผม ฟอร์ด เอเวอเรสต์ Titanium Plus